storyf'eeler กับ episode Hogwarts ชื่อนี้มีที่มา ในปี 2001 ค่ะ J.K. Rowling ได้สัมภาษณ์กับสื่อค่ะว่าเธอจำไม่ได้ว่าชื่อ Hogwarts เนี่ย เธอได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหน แต่เธอตระหนักได้ว่าชื่อนี้ฝังอยู่ในหัวเธอมานานแสนนานค่ะ จนกระทั่งเธอได้พบกับเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ที่เธอได้เคยไปสวนพฤกษศาสตร์เมืองคิวด้วยกันนะคะ หรือที่เรียกกันว่า Kew Gardens นะคะ ก็เลยทำให้เธอระลึกได้ว่าเธอได้ชื่อนี้ค่ะมาจากสวนดังกล่าวค่ะ โดยเธอเจอลิลลี่ประเภทหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า Hogwort แต่ที่จริงแล้วค่ะ ชื่อ Hogwort นั้นนะคะ เป็นชื่อของดอกหญ้าค่ะ ที่มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Croton capitatus หรือมีชื่อทั่วไปว่า Hogwort หรือ Woolly Croton ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ด้วยความที่ J.K. Rowling เนี่ยบอกว่าลักษณะของต้นไม้ที่เขาได้รับแรงบันดาลใจค่ะ มีดอกที่มีลักษณะคล้ายดอกลิลลี่ ซึ่งต่างจากต้น Hogwort จริงๆค่ะ นักพฤกษศาสตร์บางท่านนะคะ ก็เลยสันนิษฐานว่า หรือจริงๆแล้วเนี่ย J.K. Rowling เนี่ยอาจจะค้นพบหรือว่าเจอต้น Giant Hogweed แทนนะคะ ซึ่งต้น Giant Hogweed เนี่ยค่ะ มีลักษณะดอกที่คล้ายกับลิลลี่มากเลย มีลำต้นสูงใหญ่ แล้วก็สามารถมองเห็นได้ชัดนะคะ แต่ต้นไม้ชนิดนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างมีความอันตราย โดยเมื่อถ้าเกิดว่าเราไปสัมผัสและไปโดนแสงแดดค่ะ ผิวหนังอาจจะพุพองได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบเรื่องของชื่อฮอกวอตส์ไว้ตรงนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ